ครับสวัสดีพี่น้องชาวเรือทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมนะครับเหรียญหล่อพระพุทธเจ้า5พระองค์ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมจากบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลาเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับปลุกเสกในปี 64 นะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยพิธีเสาห้าบูชาครูสองสมเด็จแล้วก็ได้รับความเมตตา นะครับจากหลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวที่สวนสงฆ์นะครับอีกหนึ่งวาระ ลักษณะเนี่ยเป็นเหรียญรูปทรงนะครับห้าเหลี่ยมเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญมีความหนา เป็นเหรียญหล่อยกซุ้มเรือนแก้วนะครับในเรือนแก้วเนี่ยมีองค์พระทั้งสิ้นเนี่ย5พระองค์ด้วยกันนะครับจึงเป็นที่มาของเหรียญพระพุทธเจ้า5พระองค์นั่นเองนะครับด้านล่างเนี่ยมีพระคาถานะโมพุทธายะ นะครับซึ่งแทนพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะครับมีพระกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมและก็องค์สุดท้ายนะครับพระศรีอริยเมตไตรโยนั่นเอง นะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีประสบการณ์นะครับแคล้วคลาดนะครับปลอดภัยโชคลาภ นะครับเจริญในหน้าที่การงานเป็นอย่างยิ่งเลยเป็นที่ ไขว่คว้านะครับเป็นที่หมายปองของบรรดาศิษย์ของหลวงปู่เป็นอย่างยิ่งนะครับต่างคนต่างอยากได้มาไว้ใช้ไว้บูชาไว้ครอบครองนั่นเองด้านหลังนี่จะเป็นรูปหลวงปู่ นะครับลักษณะนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อมหาชนวนนะครับเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ หายากอีกหนึ่งรายการก็ว่าได้